สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกีฬาโดนกับแชมป์พีรพลครับอย่างที่พี่บ๊อบได้บอกไปนะครับหนทางไปสู่โอลิมปิกมีอยู่สองก้าวคือนัดนี้ต้องผ่านเข้าไปให้ได้เป็นที่หนึ่งก่อนนะครับพอผ่านเป็นที่หนึ่งเสร็จปุ๊บรอบต่อไปเนี่ยนะครับก็จะมีหกทีมก็จะเอาสองที่ดีที่สุดจากหกเข้าไปโอลิมปิกนะครับที่นี่แหละครับบราซิลในปี สองพันสิบหก แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นเอาเกมวันนี้ก่อนนะครับที่เราจะเจอกับทางด้านของเวียดนามไทยจะได้ไปรอบต่อไปทันทีถ้าเราชนะเวียดนามและเราแช่งให้ไต้หวันไม่ชนะเมียนมานั่นคือเกมที่เราจะต้องภาวนานะครับวันนี้อยู่ในสายกับผมนะครับโค้ชหนึ่งฤทัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โค้ชหนึ่งฮะวันนี้จะเป็นเกมที่สูสีมากเพราะว่าสามนัดล่าสุดที่เราเจอกับทางด้านเวียดนามเนี่ยนะฮะชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งแล้วทุกครั้งเวลาชนะเขาเนี่ยชนะเขา
ค่ะ
สองหนึ่ง เวลาแพ้เขาก็คือแพ้เขาหนึ่งต่อสองวันนี้มันจะสูสีมันจะคู่คี่แค่ไหนฮะวันนี้
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเกมเกมหนึ่งที่ที่มีความสำคัญนะคะ เพราะว่าอ่า เพราะว่าเขาก็มีโอกาสเราก็มีโอกาสค่ะ เพราะฉะนั้นทั้งสองทีมคงจะต้องอ่าเต็มที่ทั้งคู่ค่ะ
ครับ ประตูได้เสียก็ถือว่าสำคัญเพราะถ้าเกิดจบและคะแนนเท่ากันเนี่ยนะฮะใครยิงได้มากกว่าก็จะผ่านเข้าไปด้วยประตูที่เยอะกว่าปกติเราสูสีเข้าตลอดวันนี้แผนของเราคือต้องบุกและต้องบูและต้องยิงให้มากที่สุดในกรณีที่ไต้หวันชนะหรือไม่ฮะ
อ่าถูกค่ะ
ถูกเรียกกะ
ก็คือเกมแรกนี่คือเราเล่นก่อนไต้หวันไม่ได้เล่นพร้อมกันนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำคือหนึ่งเราต้องสามแต้มก่อน
ครับผม ครับผม
นะคะสองคือถ้ามีโอกาสเป็นไปได้เนี่ยประตูได้ก็มีความสำคัญ ซึ่งเราก็จะต้องสร้างความเราต้องจบสกอร์ให้แม่นยำมากขึ้นนะคะ
ครับผมคือชนะเขาก่อนแล้วเดี๋ยวความกดดันจะไปอยู่ที่ไต้หวันเอง
ค่ะ ค่ะ
ก่อนลงสนามได้พูดอะไรกับนักเตะบ้างครับวันนี้
ก็บอกเด็กว่าวันนี้เป็นเกมสุดท้ายของปีนะคะ เพราะว่าเราอยู่ร่วมกันมาซ้อมกันมาเนี่ย ปีกว่าๆเกือบสองปีนะคะ เพราะฉะนั้นว่าปีนี้ เกมนี้เป็นเกมสุดท้ายของปีพวกเราเล่นให้สุดที่สุดแล้วก็เล่นจนวินาทีสุดท้ายสิ่งนี้ เด็กๆเขาก็อยากทำให้ให้คนไทยเห็นนะคะ ว่าเขามาเนี่ยเขาได้สู้สุดทางสู้สุด สุดความสามารถเลยค่ะ
ได้ครับยังไงขอบคุณมากๆนะครับขอให้โชคดีครับอีกสิบห้านาทีจะแข่งแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับอีกสิบห้านาทีช่อง สาม เอส ดี ของเราก็จะถ่ายทอดสดนะครับเราเจอกับเวียดนามอย่างที่บอกครับชนะเวียดนามก่อนแล้วก็แช่งให้ไต้หวันไม่ชนะเราก็จะได้เข้าสู่รอบต่อไปนะครับ